นี่เลยพ่อ
ในที่สุดก็เห็นพี่น้องเอ้ย แต่เป็นดอกกำลังออกเนาะ โอ้ย ตาสะออนเด้ นี่ นี่ นี่เป็นกระจุกกระจุกนี่ นี่ก็แม่นนี่ เห็นนำผมบ่ครับนี่ พี้ แล้วก็พี้ กำลังสวดขึ้นพี่น้องเอ้ย พี้ ป๊าด แสดงว่าเห็ดหาแต่ออก เฮ็ดจังไดดีพี่น้อง เอาไปบ่นี่ เอาไปบ่ สวัสดีครับผม พบกับเช้าวันอังคาร วันที่ 5 64 อยู่บ้านกระซิงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิพาบักหล่าโอไปหาส่องเบิ่งเห็ดว่าแดดมันออกมันเอ้าว่าเห็ดอะไรจะออกนะ ก็เลยหาหน่อไม้ หาหน่อไม้กันนำ นี่ก็สิเตรียมอุปกรณ์ไป อุปกรณ์ก็สิมีพร้า แล้วก็เสียม เอาหนังกระติกไปนำ เพื่อพ้อนกพ้อหนูก็สิได้ยิงกันพลาดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เอาน้ำไปนำ
เอาโอไปด้วย
เข้าป่า เข้าป่าเข้าดงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าข่อยว่ามันจะโอเคนะ สำหรับการหาเห็ดในช่วงมื้อวันหยุดพักผ่อนยาวๆ ช่วงโควิดงานการก็บ่ค่อยมีปานใด ก็ต้องหาอยู่หากินไปแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย จักเด้อว่าสิหมานบ่หมาน แต่ก็ภาวนาให้มันหมานเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็สิเอาให้มันได้ละวะ บ่ได้แนวหนึ่งได้อีกแนวหนึ่งเนาะ ไป ไปกัน ครับผม เฮาก็มาฮอดพื้นที่การหาเห็ดแล้วเนาะ สำหรับพื้นที่การหาเห็ดข่อยนี่คือสิเป็นริมคลอง ป่าหญ้าโฮกๆ จังซี่ เฮาสิหาไป แล้วก็มันสิมีต้นไผ่ที่เฮาต้องเข้าไปหาหน่อไม้ แล้วก็เลาะเบิ่งน้ำคุ้มน้ำก่อไปเรื่อยๆ ครับเนาะ เห็ดเผิ้งมันสิขึ้น ตะกี้นี่บริเวณทางนี้ ทางนี้ มันสิกลายเป็นต้นดอกสโหนเบิด แล้วก็เห็ดสิออกหลายตามริมฝั่ง บัดนี้ทางเทศบาลเขามาลอกคลองขึ้น ผักตบก็เลยหมป่าเห็ดผม แต่ว่ามันสิย้ายออกนำคุ้มพวกหมู่นี้ครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ามื้อนี้นัดหมานหรือบ่หมานเนาะครับเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย หลังจากเดินมาพักหนึ่ง เหงื่ออาบเหงื่อย่อยอยู่ ยังบ่ทันเห็นอยู่ โอ้ย นี่ พรานโอ เบิ่งดู เห็ดหยังนี่ ข่อยมาเจอเห็ดอันนี้พี่น้อง อยากถามแหน่ว่ามันกินได้บ่นี่
ได้
ในช่องอีกช่องหนึ่งเห็นเขาเอามาก้อย บัดทีนี้ข่อยก็บ่เคยกินจักเทื่อเนาะ โอ้ มันบ่คือดอกว่า พรานโอบอกว่าลอง ลอง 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 ลองเอาไปก้อยให้โอกินว่าซั่น แต่สิบ่เอาไปดอกครับ ย้าน เฮาบ่เคยกิน ย้านแพ้เนาะ แต่ก็ลุยมาระยะหลายเติบอยู่ ยังบ่ทันเห็นจักดอกอยู่ เห็ดไข่ หรือว่าบ่แม่นเขามาเก็บไปแล้วบ่ ป่าก็ชื้นอยู่เด้มัน พี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ลองไปหาต่อ หน่อไม้ก็ถืกฮอยเขาหักแล้ว มันเหลือแต่อันน้อยๆ ก็เลยบ่เอา ลองไปมุ่งเน้นหาเห็ดอย่างเดียว คันมันบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะ เฮามาหา เฮาบ่ได้มาเอา เดี๋ยวก็สิพยายามหาอีกก่อนนะครับเนาะ ไป อ้าวพี่น้อง ในที่สุดก็ซอเข้าเห็นละ แต่ว่ามันเน่า เห็นบ่นี่พี่น้อง มีร่องรอยของมันแหละ การเกิดของมันอยู่
โดนบ้อง
แต่ว่ามันเน่า โอ้ เสียดาย เสียดาย
ข้างๆ หนึ่งตัวพ่อ
แต่ก็โอเคครับ อย่างน้อยๆ เฮาก็เห็นว่าป่านี่เห็ดยังเกิดอยู่ แต่ว่าเฮาอาจจะบ่มาสบจังหวะมันที่มันกำลังบานนี่ นี่น่าจะเป็นดอกจูม จูมใหญ่อยู่นี่ โอ้ เสียดาย เสียดายพี่น้อง เอ้า ข้อยสิลองหาเบิ่งก่อนว่ามันอาจจะมีอยู่หมู่มันอีกบ่ ในบริเวณนี่ ตามต้นไผ่นี่นะ
พ่อ
ตามร่องน้ำ
พ่อมองดีๆ นะ บุ้งนะ
โอเคครับ ไปหากันต่อครับ
นี่เลยพ่อ
ในที่สุดก็เห็นพี่น้องเอ้ย แต่เป็นดอกกำลังออกเนาะ โอ้ย ตาสะออนเด้ นี่ นี่ นี่เป็นกระจุกกระจุกนี่ นี่ก็แม่นนี่ เห็นนำผมบ่ครับนี่ พี่ แล้วก็พี่ กำลังสวดขึ้นพี่น้องเอ้ย พี่ ป๊าด แสดงว่าเห็ดหาแต่ออก เฮ็ดจั่งใดดีพี่น้อง เอาไปบ่นี่ เอาไปบ่ โอ้ พี่น้อง เฮ้ย มื้อนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้ว ได้มาเห็นแล้ว ว่ามันอยู่จั่งใดเนาะ ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ถึงแม้ว่ามันกำลังออก มันอยู่เป็นกลุ่มเห็ดพวกนี้นี่ นี่กลุ่มหนึ่ง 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 แล้วก็นี่กลุ่มหนึ่ง แล้วก็นี่กลุ่มหนึ่ง โอ้โห กำลังออกดอกจูมพี่น้องเอ้ย เสียดาย เสียดาย แต่ข่อยสิถมไว้ ข่อยสิถมไว้ มื้ออื่นข่อยสิมาเอา มื้ออื่นข่อยสิมาติดตามเบิ่งว่ามันสิใหญ่ส่ำใด เดี๋ยวข่อยสิเอาใบไผ่ปกไว้เนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นพุ้นละจั่งมาเอา แต่มื้อนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ มาหาเห็ดก็เห็นเห็ด แต่ว่ามันยังบ่ทันได้ดอกใหญ่ ก็บ่เป็นหยัง อย่างน้อยๆ การมาของเฮามื้อนี้ เฮาบ่ได้เหนื่อยเปล่า ก็ได้มีบรรยากาศป่าเห็ดบ้านข่อยไปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาใบไผ่ถมไว้ก่อนเด้อ เพื่อมื้ออื่นข่อยสิมาเอา อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิจัดการถมไปก่อน มื้ออื่นสิมาเคลียร์ถมไว้ให้มันใหญ่เนาะ เพราะว่าเฮาเห็นแต่กำลังออกกับดอกเฒ่า แต่บัดนี้เจอหมู่หนึ่งที่ว่ามันกำลังเป็นดอกจูมอยู่ จูมส่ำหัวโป้มือนี่แหละ แต่มื้อนี้ข่อยบ่เอาไป ข่อยสิถมไว้ มื้ออื่นข่อยสิมาเอา เอาไปใส่ครบไปก่อน ให้มันใหญ่ โอ้ย สะออน สะออนพี่น้อง ดีใจแล้ว มาได้เห็นเห็ดละ ดีกว่ามาแป๊กบ่เห็นเห็ด รอจนเมื่อย มือหนาๆ เดี๋ยวมันเกิดดอกใหญ่ๆ เอ้ย บงกะหลายพี่น้องเอ้ย บงกะหลาย โอ้ นี่ดอกใหญ่ด้วยนี่ ดอกตะปุ่มนี่พี่น้อง น่าจะบ่มีผู้ใดมาเห็นนะ หรือผู้ใดมาเข้าป่าหาละ เอ้า มื้ออื่นพ้อกันแน่นอน แต่ว่าคลิปมื้อนี้ข่อยสิลงไปก่อน มื้ออื่นถ้าข่อยมาแล้วมันดอกใหญ่ขึ้น เดี๋ยวข่อยสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ โอเคครับ อ่ะ พี่น้อง มาสรุปกันเนาะ สำหรับการเดินทางมาหาเห็ดของเฮาในมื้อนี้นี่ครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จครึ่งหนึ่ง บ่ได้ก็จริง แต่ว่าข่อยได้เอาใบไม้ใบไผ่ปกไว้ละ มันเป็นดอกจูม คันเอามามันก็สิได้น้อย คันเอามาก็สิได้น้อยเนาะ บัดทีนี้ก็เลยว่าถ้ามันใหญ่ ข่อยก็ว่าจะถิ่มช่วงไว้ประมาณจักมื้อหรือ 2 มื้อ เดี๋ยวข่อยสิมาซ้ำอีกเทื่อนึง ถ้าบ่มีคนเอาไปก่อนนะ แต่ว่าคลิปนี้ นัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์ ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ